ควงคู่มาโชว์หวานให้คนโสดได้ตาร้อนกันเลยละค่ะ คู่รักร่วมค่ายยิปซี คีรติและหนุ่มเจษ เจษฎ์พิพัฒน์ที่ควงแขนมาออกงานแบบแพ็คคู่ พร้อมถือโอกาสแก้ข่าวเรื่องที่มักจะตัวติดกัน ชนิดที่ฝ่ายชายไปทำงานที่ไหน ฝ่ายหญิงก็ต้องติดสอยห้อยตามไปด้วย ซึ่งทั้งคู่ประสานเสียงยืนยันว่าไม่เป็นความจริงค่ะ
ไม่
ฮะไปไหนอะ
ไม่ นี่นะติดผม
เราไปไหน <laughs> พูดนี่หมายความว่าไง
<laughs> นี่นะติดผม <laughs> ไม่ติดครับไม่ติด เราแบบอยู่กันแบบ ทำงานนี่คือไม่ยุ่งกันเลยด้วยซ้ำกองใครกองมันเลยถ้าเกิดมีไปรับไปส่งบ้างแต่ว่าถ้าตามไปเนี่ยก็ไม่มีนะครับมีแต่แบบอยากไปเที่ยว <laughs> ก็เลยไปเที่ยวแต่ว่าถ้าเกิดแบบตามไปเพื่อจะไปดูว่าเราทำอะไรบ้างไม่มีแน่นอนครับ
ถ้าไปคือ
ไปเที่ยวเอง
อาจจะเป็นสถานที่ที่เราเล็งไว้ว่าเราอยากจะไปเที่ยวอยู่แล้วค่ะใช่ค่ะแต่ไม่ได้ไป
อืม อืม ไม่ได้ไปไม่ได้ไป
ไม่ได้ตัวติดกันอะไรขนาดนั้น
ไม่ได้ตัวติดกันครับอืม
ส่วนเรื่องสถานะทั้งคู่ยังคงปากแข็งไม่ขอใช้ status แฟน เพราะที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ก็แฮปปี้ดีอยู่แล้ว แถมล่าสุดหนุ่มเจษยังโชว์หวานซื้อกล้องถ่ายรูปเป็นของขวัญวันเกิดล่วงหน้าให้สาวยิปซี เพราะวันที่ 12 สิงหาคม ซึ่งเป็นวันเกิดอายุครบ 28 ปีของฝ่ายหญิง เจ้าตัวติดธุระอยู่ที่สหรัฐอเมริกาค่ะ
ต่อกันเลยนะครับกับเก้า-จิรายุคนนี้เนี่ยสนิทกับคุณแม่มากๆ แต่ทำไมเจ้าตัวถึงไม่ยอมปรึกษาเรื่องความรักกับคุณแม่เดี๋ยวไปฟังกันครับ
ค่ะส่วนณิชาณัฐณิชานะคะคนนี้สบายใจสุดๆเลยค่ะเพราะว่าเรื่องหัวใจเนี่ยคุณแม่เขาไฟเขียวค่ะ
เป็นคู่แม่ลูกที่สนิทกันสุดๆเลยล่ะค่ะสำหรับนางเอกสาวณิชาณัฐณิชา กับคุณแม่ยุ้ยกชกร เพราะหากมีเวลาว่างเมื่อไหร่ คุณแม่ก็จะตามไปดูแลและคอยให้กำลังใจลูกสาวคนสวยตลอด ทั้งยังคอยเป็นที่ปรึกษาให้ทุกๆเรื่อง รวมถึงเรื่องความรักที่สาวณิชากำลังคบหาดูใจกับหนุ่มไฮโซไอติมมาได้ปีกว่าๆก็อยู่ในสายตาคุณแม่ตลอดค่ะ
น้องยังอายุเท่านี้เนาะเรียนรู้กันไปค่อยๆศึกษากันไปดีกว่าค่ะก็ให้เขาวางตัวคือด้วยความที่เราอยู่ในสายตาของคนในสังคมนะคะแล้วก็ เราก็เชื่อว่าคือถ้าลูกเราวางตัวดีนะคะแล้วก็อยู่ในสายตาผู้ใหญ่ตลอดอะค่ะก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรก็จะแนะนำเขาในเรื่องของการวางตัวในเรื่องของอะไรอย่างนี้มากกว่า
คือณิชาเป็นผู้หญิงเนาะก็ไม่อยากเป็นคนเอ่ยปากพูดออกมาก่อนแต่ว่าเชื่อว่าทุกคนรู้ค่ะว่าความสัมพันธ์ <laughs> ยังไง
ค่ะก็อยู่ในสายตาค่ะ
ส่วนเก้า-จิรายุกับคุณแม่ก้อยวรนุชแม้จะเป็นคู่แม่ลูกที่สนิทกันมากๆ แต่สำหรับเรื่องความรักของลูกชาย คุณแม่บอกว่าหนุ่มเก้าไม่ค่อยจะมาปรึกษาสักเท่าไหร่ค่ะ
มันเป็นเรื่องส่วนตัวจริงๆ เพราะว่าเอาจริงนะคะ เห็นว่าเราออกงานกันใช่ไหมแต่ชีวิตส่วนตัวเขาอ่ะ พี่ไม่ยุ่งเลยนะ
นี่ผมมี เริ่มมีคุยกับผู้หญิงอะไรเงี้ยครับประมาณแบบมัธยมอะไรเงี้ยครับผมก็คุยกับแม่นะครับแต่พอโตมาผมก็รู้สึกว่ามันมีปัญหาอะไรมันแค่เรื่องนิดนิดหน่อยหน่อยๆอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าถ้าเรามาเล่าให้แม่ฟัง
อยากแก้ปัญหาเอง
มาแบบ มาคุยกับแม่แบบแม่ต้องทำไงมันดูเป็นเรื่องใหญ่ไปผมรู้สึกว่าเอ๊ะอะไรแก้ได้เองก็แก้อะไรเงี้ย
ใช่จริงๆ
ถึงจะไม่ปรึกษาหรือว่าเล่าให้คุณแม่ฟังเรื่องสาวๆ แต่ถ้ามีปัญหาเรื่องอื่นๆ หนุ่มเก้าบอกว่าคุณแม่ก็จะเป็นคนแรกที่รู้เรื่อง แล้วก็ช่วยแก้ปัญหาให้ทุกครั้งไปค่ะ